สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยนะคะ งวดประจำวันที่ 16 กันยายนค่ะ 2568 ค่ะ เด่น 3 ตัวหน้าปก 054 ค่ะงวดนี้ ในนี้ 5 ตัวมี 05 504 มี 7 มี 1 นะคะ แนวทางของลาภลอยงวดนี้ค่ะ ใครอยากแคปหน้าปกไว้ดูแคปได้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ดูเล่มสีชมพูเขาก่อน 0454 2 ตัว 3 ตัวค่ะบนล่างงวดนี้ สีชมพูนะคะ แคปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 มี 56 ด้วยนะ จะมาออกงวดนี้อีกเหรอ16 กันยา ออกมา2งวดเลยนะ 6556 อ่ะ แนวทางงวดที่แล้วค่ะ 3 ตัว 5 6 4 มาทั้ง 5 ทั้ง 6 เลย ไม่มา 3 เนาะเป็น 4 ไม่งั้นจะได้ 3 ตัวเลย แต่ว่าข้างบนตรงนี้เข้า 3 ตัวนะคะ 3 5 6 มี 3 มาด้วย ลาภลอย ประมาณนี้นะคะ งวดที่แล้วนะ ไหนนอนเล่มสีชมพู เล่มหลัก 10 ให้ 5 ด้วยนะ ให้ 53 จ้ะ ล่างมี 56 56 มาให้ล่างออกบนให้งวดที่แล้วแฮะ ดูข้อมูลตรงนี้ก็ ไหนนะอ๋อ นิดนึงนิดนึง นิดนึงออก 3 5 6 ล่าง 3 1 ไม่ออกไม่ติดบนก็จะติดล่างนะลาภลอย 6 นะคะ ติดบนทั้ง 5 ทั้ง 6 นะ สองตัวด้วยนะงวดนี้นะ เข้ามาติดติดหลายงวดแล้ว แต่คิวเริ่มกินขาแล้ว6 เดือน 9 68 504ประมาณนี้นะคะ แนวข้อมูล ย้อนหลัง แต่คิวกินขาแล้ว ศิลาเลขงวดนี้ค่ะ ศิลาเลข5ข้อมูลหลัก10 5404 5202ล่าง5797แคปได้แคปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวให้ดูข้อมูลงวดที่แล้วก่อน ใครตามลาภลอย ถ้าได้เข้าเข้าทั้งเล่มอะถ้าหน้าปกเขาเข้าก็เข้าทั้งเล่ม งวดที่แล้วให้65ด้วยนะแน่มากเลย เลขเพิ่งออก665ให้ก็ให้65ด้วยนะ ล่างให้56ลาภลอย แน่นอนเถอะวะ เลขดารา20ชุดค่ะบนค่ะ ล่าง20ชุด ไม่เข้า งวดที่แล้วค่ะบน ล่างไม่เข้านะคะทั้งบนทั้งล่าง ให้ล่างจะขึ้นบนและให้56ล่าง ข้อมูลอาม่าให้ลาบงวดนี้ค่ะ0878โอ้ย อาม่าให้ลาภ เดี๋ยวดูข้อมูลงวดที่แล้วค่ะ ใครตามอาม่าให้ลาภงวดที่แล้ว ให้6545ด้วยนะ แน่นอนแน่ ประมาณนี้นะคะ งวดนี้แคปได้แคปเด้อ อาม่า0878ค่ะ หน้านอนมา65อีกแล้ว6515ค่ะ จะมาอีกเหรอ งวดนี้ ล่าง3ตัว น่านอนมากค่ะ นอนมางวดที่แล้วก็ให้6นะ แต่ว่า61นะคะ ของงวดที่แล้วค่ะ จับว่างงวดนี้ให้1565อีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกัน ข้อมูลค่ะ จับวางงวดที่แล้วให้56ตัวเลขเยอะ654คนตาทิพย์ค่ะ7595ล่าง ล่าง65 35คนตาทิพย์ ลาภลอยหลายเล่มมากเลย แอดจะให้ดูเลขดับ แต่แน่นอนมากเลยเลขไอ้นั่นเขา ข้อมูลงวดที่แล้วคนตาทิพย์ค่ะ อาจารย์ฟ้าสั่งงวดนี้ค่ะ หลักสิบหลักหน่วย งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ฟ้าสั่ง ลาภลอยฟันธงค่ะ61อีกแล้ว67 61 67ล่าง258527ตัวเด่น ลาภลอยฟันธง งวดที่แล้วก็เน้นให้56นะ ใครที่ตามลาภลอยหน้าปกเขาเข้าเขาก็จะเข้าทั้งเล่ม ประมาณนี้ได้จ้ะ งวดที่แล้ว หน้าโยนเหรียญงวดนี้97 57โยนเหรียญ ให้65ออก56ยังไม่ได้ครึ่งเล่มเลยนะลาภลอยเนี่ย หลายหน้ามากเลย ข้อมูลรางวัลพิเศษ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยงวดนี้ หลุดนะคะงวดที่แล้วไม่ค่อยเข้าหรอกหน้านี้ ตัวเลขเยอะ งวดที่แล้วค่ะ เลขพระบอก 01 2 ตัว 58 แอดไม่ค่อยเห็นเข้าเลยนะ นานๆจะเข้าทีหนึ่ง ให้บนจะออกล่างเลยให้303ไม่มี31ติดมาแค่3ตัวเดียวเนาะ ล่างจะมี26ด้วยเหรอ ประมาณนี้นะคะ สลับบนสลับล่างลาภลอยฟันธงงวดนี้16ค่ะ16 17ล่าง82ชุดเดียว หน้านี้งวดที่แล้ว เป็น35 82เหมือนกัน จะมางวดนี้เหรอ ลาภลอยปักหลัก110หน่วยงวดนี้ ปักหลักงวดที่แล้วก็หลุด เข้าแค่หลักร้อยนะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ล่างข้อมูลล่างงวดนี้6232หลักสิบหลักหน่วย งวดที่แล้วข้อมูลล่างก็หลุดนะคะ หน้านี้อย่ามองข้ามหลัก10 19มี12ด้วยแฮะ ตัวชอบ ล่าง86 76ลาภลอย งวดที่แล้วค่ะ หลุดนะคะมาแล้วค่ะหน้านี้ ใครชอบเลขดับข้อมูลเลขดับลาภลอยแน่มากเลย อยากแคปได้นะคะแคปไปดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็บ ดับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หลักร้อยงวดนี้นะคะ3ตัวมี2 6 1ค่ะดับหลัก10 3 4 8หลักหน่วย8 9 0เข้าบ่อยบ่อย เข้าบ่อยมากเลย งวดที่แล้วก็เข้าหมดนะเข้าตลอด นั้นน่าจะหลุดทีหนึ่ง3ตัวเข้าหมดเลย3หลักนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะงวดที่แล้วนะเนี่ย เข้าหมดเลย3 5 6ไม่มาสักหลัก ดับเอาอยู่นะคะ110หน่วย งวดนี้ น่าลุ้นอยู่ ใครที่ไม่รู้จะดับจะตัดตัวไหนก็ เข้าบ่อยอยู่ ไม่ค่อยแม่นอยู่นะ หน้านี้ ฝันดีค่ะงวดนี้54 59 5บน5ล่าง งวดที่แล้วก็ให้6ยาใจคนจน งวดนี้ได้อะไร41ค่ะ ยาใจคนจน ยากมลคนยาก72 79 ช็อตเด็ดลาภลอย56อีกแล้วเหรอคะท่าน56 57 54 52 53จะออกอยู่3งวดเลยใช่ไหม56ตรงนี้02 07 04น่าลุ้นอยู่นะ สวยงาม งวดที่แล้ว ให้62 64 67 65ไม่มี ท้ายเล่มเลขแสนเฮงค่ะ งวด16กันยา63กับ53 6อีกแล้วล่างให้9 97 57 2ตัวมาตัวตรงนี้5กับ2เด้อฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก็5กับ8 5สีเหลืองเหลือง เลขแสนเฮงงวดที่แล้วก็ให้65สีเหลืองๆตรงนี้อุ้ย2ตัวมาตัวตรงนี้เข้าอยู่นะ ให้2กับ6 6มานะคะฝั่งนี้ไม่เข้าให้4กับ0ไม่มาสักตัว ประมาณนี้นะงวดที่แล้วนะคะ อ้าวท้ายเล่มของลาภลอยงวดนี้ค่ะตัวเลขเยอะมากเลย บางคนชอบดูท้ายเล่มเด็ดซูมใกล้ๆให้ดู บนสุดเลขมาวิน เลขมาวินเลขในดวงใจ ซูมไปใกล้ๆเณรน้อยงวดนี้67 64 62 63 5 6 4เณรน้อย เลขฟ้าสั่ง69จบการรีวิวเดี๋ยว ดูท้ายเล่มเขาก่อนมีใครเข้ามั่ง ให้ดูท้ายเล่มงวดที่แล้วก็ได้ มี13ด้วยนะข้างบนเนี่ย เลขอะไรหวยทิพย์เหรอ ตัวขีด63 มี13ด้วยแฮะ เลขฟ้าสั่ง เณรน้อยก็มี13ฟ้าสั่งเขาก็มี13นะเนี่ย แม้พอออกแล้วก็รู้ดีนะเราอะ พอไม่ออกไม่สนใจหรอก เนาะ มี13แฮะ ตัวตรงกันเลย บางคนชอบดูท้ายเล่มแดดจะให้ดู 92เหรอ เณรน้อยก็ยัง567เลย ฟ้าสั่ง5767 7 69ประมาณนี้นะคะ92 72ประมาณใน เนี่ยค่ะ ตัวเลขท้ายเล่มบางคนชอบดูท้ายเล่มเอาจบการบรรยายหนังสือลาภลอยงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ